สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พระธรรม หนึ่ง พงศ์กษัตริย์บทที่ สาม สี่ ห้า และลูกาบทที่ ยี่สิบ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบหก ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม หนึ่ง พงศ์กษัตริย์บทที่ สาม โซโลมอนทรงอธิษฐานขอสติปัญญา โซโลมอนได้ทรงทำให้เป็นทองแผ่นเดียวกับฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ โดยทรงรับพระราชธิดาของฟาโรห์และทรงนำพระนางมาไว้ในนครดาวิดจนกระทั่งพระองค์ทรงสร้างพระราชวังของพระองค์พระนิเวศของพระยาเวห์และกำแพงรอบกรุงเยรูซาเล็มเสร็จ อย่างไรก็ตามประชาชนได้ถวายสัตวบูชาที่ปูชนียสถานสูง เพราะยังไม่ได้สร้างพระนิเวศเพื่อพระนามของพระยาเวห์จนถึงวันนั้น โซโลมอนทรงรักพระยาเวห์ทรงดำเนินตามกฎเกณฑ์ของดาวิดพระราชบิดาของพระองค์เว้นแต่พระองค์ทรงถวายสัตวบูชาและเครื่องเผาบูชาเครื่องหอมที่ปูชนียสถานสูง และพระราชาเสด็จไปที่เมืองกิเบโอนเพื่อถวายเครื่องสัตวบูชาที่นั่น เพราะที่นั่นเป็นมหาปูชนียสถานสูง โซโลมอนทรงเคยถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวจำนวนพันตัวบนแท่นบูชานั้น พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่โซโลมอนที่เมืองกิเบโอนเพื่อเป็นพระสุบินในเวลากลางคืน และพระเจ้าตรัสว่าเจ้าอยากได้สิ่งใดเจ้าจงขอเถิด และโซโลมอนทูลว่าพระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงอันยิ่งใหญ่แก่ดาวิดผู้เป็นบิดาของข้าพระองค์และทรงเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะว่าท่านดำเนินต่อพระพักตร์พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์และความชอบธรรมด้วยจิตใจซื่อตรงต่อพระองค์และพระองค์ทรงรักษาความรักมั่นคงอันยิ่งใหญ่นี้ไว้เพื่อท่านและได้ประทานบุตรชายคนหนึ่งแก่ท่านให้นั่งบัลลังก์ของท่านวันนี้ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์บัดนี้พระองค์ทรงทำให้ผู้รับใช้ของพระองค์เป็นกษัตริย์แทนดาวิดบิดาของข้าพระองค์แต่ข้าพระองค์เป็นเพียงเด็กเล็กข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะดำเนินการปกครองอย่างไรถูกและผู้รับใช้ของพระองค์ก็อยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์ผู้ซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้เป็นชนชาติใหญ่ซึ่งไม่สามารถจะนับหรือคำนวณได้ฉะนั้นขอพระองค์ประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อวินิจฉัยประชากรของพระองค์เพื่อแยกแยะความแตกต่างระหว่างดีและชั่วได้เพราะว่าใครสามารถวินิจฉัยประชากรมากมายนี้ของพระองค์ได้ที่โซโลมอนทูลขอเช่นนี้ก็เป็นที่พอพระทัยองค์เจ้านายพระเจ้าจึงตรัสกับโซโลมอนว่าเพราะเจ้าได้ขอสิ่งนี้และไม่ได้ขอชีวิตยืนยาวหรือความมั่งคั่งให้ตัวเองหรือขอชีวิตศัตรูของเจ้าแต่เจ้าเองขอความเข้าใจเพื่อจะวินิจฉัยอย่างยุติธรรมนี่เนี่ยเราจะทำตามคำขอของเจ้านี่เนี่ยเราจะให้ใจที่ประกอบด้วยปัญญาและความเข้าใจซึ่งไม่มีใครที่เป็นอยู่ก่อนเจ้าเหมือนเจ้าและไม่มีใครที่ขึ้นมาภายหลังเจ้าเหมือนเจ้าเราจะให้สิ่งที่เจ้าไม่ได้ขอแก่เจ้าด้วยทั้งความมั่งคั่งและเกียรติยศเพื่อจะไม่มีกษัตริย์องค์ใดเปรียบเทียบกับเจ้าได้ตลอดเวลาทั้งสิ้นของเจ้าและถ้าเจ้าดำเนินตามทางของเรารักษากฎเกณฑ์และบัญญัติของเราดังดาวิดบิดาของเจ้าได้ทำดำเนินนั้นเราจะให้อายุของเจ้ายืนยาวและโซโลมอนก็ตื่นบรรทมและนี่แน่เป็นพระสุบินและพระองค์ก็เสด็จมายังกรุงเยรูซาเล็มและทรงยืนอยู่หน้าหีบพันธสัญญาขององค์เจ้านายและถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสารติบูชาและทรงจัดงานเลี้ยงแก่ข้าราชการทั้งสิ้นของพระองค์การวินิจฉัยอันชาญฉลาดของโซโลมอนและหญิงโสเภณีสองคนมาเฝ้าพระราชาและยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์หญิงคนหนึ่งทูลว่าเจ้านายของข้าพระบาทข้าพระบาทและผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันและข้าพระบาทก็คลอดบุตรคนหนึ่งขณะที่นางอยู่ในบ้านเมื่อข้าพระบาทคลอดบุตรได้สามวันหญิงคนนี้ก็คลอดบุตรด้วยและข้าพระบาททั้งสองก็อยู่ด้วยกันไม่มีใครอยู่กับพวกข้าพระบาทในบ้านนั้นข้าพระบาททั้งสองเท่านั้นอยู่ในบ้านนั้นและบุตรหญิงคนนี้ได้ตายในเวลากลางคืนเพราะนางนอนทับพอเที่ยงคืนนางลุกขึ้นและเอาบุตรของข้าพระบาทไปจากข้างกายของข้าพระบาทขณะที่สาวใช้ของข้าพระบาทนอนหลับอยู่ แล้ววางเขาไว้ที่อกของนางและนางเอาบุตรของนางที่ตายไปแล้วไว้ในอกของข้าพระบาทเมื่อข้าพระบาทตื่นขึ้นตอนเช้าเพื่อให้บุตรของข้าพระบาทกินนมนี่แน่เขาตายแล้วแต่เมื่อข้าพระบาทพินิจดูในตอนเช้าดูสิเด็กนั้นไม่ใช่บุตรที่ข้าพระบาทได้คลอดมาแต่หญิงอีกคนหนึ่งพูดว่าไม่ใช่เด็กที่มีชีวิตอยู่เป็นลูกของข้าส่วนเด็กที่ตายเป็นของเจ้าหญิงคนที่หนึ่งพูดว่าไม่ใช่เด็กที่ตายเป็นของเจ้าและเด็กที่มีชีวิตอยู่เป็นของข้าเขาทั้งสองพูดเถียงกันดังนี้ต่อพระพระราชาและพระราชาตรัสว่าคนหนึ่งพูดว่าเด็กที่มีชีวิตอยู่เป็นลูกของข้าส่วนลูกของเจ้าตายเสียแล้วแล้วอีกคนหนึ่งพูดว่าไม่ใช่ลูกของเจ้าตายเสียแล้วและลูกของข้ายังมีชีวิตอยู่และพระราชาตรัสว่าจงเอาดาบมาให้เราเล่มหนึ่งพวกเขาจึงเอาดาบมาไว้ต่อพระพักตร์พระราชาพระราชาตรัสว่าจงแบ่งเด็กที่มีชีวิตอยู่ออกเป็นสองท่อนและให้หญิงคนหนึ่งครึ่งหนึ่งและอีกคนหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วหญิงคนที่บุตรของตนยังมีชีวิตอยู่นั้นทูลพระราชาว่าเพราะว่าจิตใจของนางสงสารบุตรของนางนางจึงกราบทูลว่าเจ้านายของข้าพระบาทโปรดมอบเด็กที่มีชีวิตอยู่ให้เธอไปอย่าฆ่าเขาเลยแต่หญิงอีกคนหนึ่งว่าอย่าให้เด็กนั้นเป็นของข้าหรือของเจ้าขอทรงแบ่งเถิดพะยะค่ะแล้วพระราชาตรัสตอบว่าจงให้เด็กที่มีชีวิตนั้นแก่หญิงคนแรกอย่าฆ่าเด็กเลยนางเป็นแม่ของเด็กนั้นเมื่อคนอิสราเอลทราบเรื่องการพิพากษาซึ่งพระราชาทรงวินิจฉัยนั้นเขาทั้งหลายก็เกรงกลัวพระราชาเพราะเขาเห็นว่าพระปัญญาของพระเจ้าอยู่ในพระองค์ที่จะทรงวินิจฉัยให้ยุติธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สี่เจ้าหน้าที่บริหารของโซโลมอนพระราชาโซโลมอนเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลทั้งสิ้นต่อไปนี้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของพระองค์คืออาซาริยาบุตรสาโดกเป็นปุโรหิตเอลิโฮเรกและอาหิยาบุตรชิชาเป็นราชเลขาเยโฮชาฟัตบุตรอาฮิลูดเป็นเจ้ากรมสารบัญเบนนายาบุตรเยโฮยาดาเป็นผู้บัญชาการกองทัพสาโดกและอาบิยาธาเป็นปุโรหิตอาซาริยาบุตรนาธันเป็นหัวหน้าข้าหลวงสาบุตรบุตรนาธันเป็นปุโรหิตและพระสหายของพระราชาอาฮิซาเป็นเจ้ากรมวังและอาโดนีรัมบุตรอับดาเป็นผู้ดูแลงานโยธาโซโลมอนทรงมีข้าราชการหลวงสิบสองคนอยู่เหนืออิสราเอลทั้งสิ้นเป็นผู้จัดหาเสบียงอาหารสำหรับพระราชาและสำหรับราชสำนักข้าหลวงคนหนึ่งจัดหาเสบียงอาหารสำหรับเดือนหนึ่งในหนึ่งปีต่อไปนี้เป็นชื่อของพวกเขาคือเบนเฮอร์ประจำแดนเทือกเขาของเอฟราอิมเบนเดเคอร์ประจำที่มาคาสซาอัดบินเบชเชเมและเอโลนเบตฮานันเบนเฮเซตประจำที่อารุโบตโสโคและแผ่นดินเฮโฟขึ้นอยู่กับเขาเบนอาบีนาดับเจ้าหน้าที่นาฟาดโดทั้งหมดเขาได้ทาฟัตพระราชธิดาของโซโลมอนเป็นภรรยาบาอานาบุตรอาฮิลูดประจำที่ทาอานาเมกิโดและเบตชานทั้งหมดซึ่งอยู่ข้างสาเรธานที่อยู่ใต้ลงจากเมืองยิสราเอลตั้งแต่เบตชานถึงอาเบลเมโฮลาไปจนถึงด้านหนึ่งของเมืองยกเมอัมเบนเกเบอร์ประจำที่ราโมดกิเลอาเขามีหมู่บ้านต่างๆของยาอีบุตรมนัสเสซึ่งอยู่ในกิเลอาและเขามีท้องถิ่นอาโกบซึ่งอยู่ในบาชานคือเมืองใหญ่หกสิบเมืองซึ่งมีกำแพงเมืองและสลักกลอนทองสำริดอาฮินาดับบุตรอิดโดดประจำเมืองมาหานาอิมอาหิมาอัตประจำที่นัฟทาลีท่านได้บาเสมัตราชธิดาของโซโลมอนเป็นภรรยาเช่นกันบาอานาบุตรชัยประจำที่อาเชอร์และเบอาโลดเยโฮชาฟัตบุตรปารูอาประจำที่อิสคา ชิเมอีบุตรเอลาประจำที่เบนจามิน เกเบอร์บุตรอูรีประจำที่แผ่นดินกิเลอาดแผ่นดินทั้งสิ้นของสิโหนกษัตริย์ของคนอาโมไรต์และของโอกกษัตริย์แห่งบาชานมีข้าหลวงคนเดียวที่ประจำแผ่นดินนั้นความรุ่งเรืองภายใต้การปกครองของโซโลมอนคนยูดาห์และคนอิสราเอลนั้นมีจำนวนมากมายดังเม็ดทรายชายทะเลเขาทั้งหลายกินดื่มและมีจิตใจเบิกบานและโซโลมอนทรงปกครองเหนือทุกอาณาจักรตั้งแต่แม่น้ำยูเฟรติสไปถึงแผ่นดินฟิลิสเตียจนถึงพรมแดนอียิปต์เขาทั้งหลายถวายบรรณาการและปรนนิบัติโซโลมอนตลอดพระชนชีพของพระองค์เสบียงอาหารสำหรับโซโลมอนในวันหนึ่งคือแป้งอย่างดีสามตันและแป้งหกตันวัวอ้วนสิบตัววัวจากทุ่งหญ้ายี่สิบตัวแกะหนึ่งร้อยตัวนอกจากนั้นมีกวางตัวผู้เนื้อสมันมีเก้งและไก่อ้วนเพราะพระองค์ทรงครอบครองเหนือท้องถิ่นทั้งสิ้นฟากตะวันตกของแม่น้ำยูเฟรติสตั้งแต่ฟิตสาถึงเมืองกาซาและครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ที่อยู่ฟากตะวันตกของแม่น้ำนั้นและพระองค์ทรงมีสันติภาพอยู่รอบด้านของพระองค์ยูดาห์และอิสราเอลก็อยู่อย่างปลอดภัยทุกคนที่นั่นอยู่ใต้ซุ้มองุ่นและใต้ต้นมะเดื่อของตนตั้งแต่เมืองดานจนถึงเมืองเบเออร์เชบาตลอดวันเวลาของโซโลมอนโซโลมอนมีคอกม้า สี่หมื่น คอกและสำหรับรถรบของพระองค์และมีทหารม้า หนึ่งหมื่นสองพัน คนและข้าหลวงเหล่านั้นก็จัดเสบียงอาหารแด่พระราชาโซโลมอนและทุกคนที่มายังโต๊ะเสวยของพระราชาโซโลมอนผู้ข้าหลวงต่างก็ถวายสิ่งของตามเดือนของตนโดยไม่ให้สิ่งใดบกพร่องเลยทั้งข้าวบาเล่และข้าวฟ่างสำหรับม้าและม้าพันดีเขานำมายังสถานที่ของมันตามที่ได้มีรับสั่งแก่ทุกคนพระสติปัญญาของโซโลมอนเลื่องลือและพระเจ้าประทานสติปัญญาและความเข้าใจแก่โซโลมอนยิ่งนักอีกทั้งความรอบรู้กว้างขวางดุจทรายริมทะเลและสติปัญญาของโซโลมอนเหนือกว่าสติปัญญาทั้งสิ้นของชาวตะวันออกและของอียิปต์เพราะพระองค์ทรงมีสติปัญญายิ่งกว่าทุกคนยิ่งกว่าเอธานตระกูลเอกสราเอกราชและเฮมานคาโคและดาร์ดาบุตรทั้งหลายของมาโฮลและพระนามของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วทุกชนชาติที่อยู่ล้อมรอบพระองค์ตรัสสุภาษิต สามพัน ข้อด้วยและบทเพลงของพระองค์มี หนึ่งพันห้า บทพระองค์ตรัสถึงต้นไม้ตั้งแต่ต้นสนสีดาซึ่งอยู่ในเลบานอนจนถึงต้นหุสุกซึ่งงอกออกมาจากต้นจากกำแพงพระองค์ตรัสถึงสัตว์ต่างๆทั้งบรรดานกสัตว์เลื้อยคลานและปลาคนจากชนชาติทั้งหลายก็มาฟังสติปัญญาของโซโลมอนพวกเขามาจากบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลกผู้ได้ยินถึงสติปัญญาของพระองค์หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ห้าการตรัสเตรียมวัสดุเพื่อสร้างพระวิหารฮีรามกษัตริย์แห่งเมืองไทระได้ส่งข้าราชการของท่านมาเฝ้าโซโลมอนเมื่อท่านได้ยินว่าเขาได้เจิมตั้งพระองค์ไว้แทนพระราชบิดาของพระองค์เพราะฮีรามเป็นสหายของดาวิดอยู่เสมอและโซโลมอนได้ส่งพระดำรัสไปยังฮีรามว่าท่านคงทราบอยู่แล้วว่าดาวิดราชบิดาของเราไม่สามารถสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ได้เพราะสงครามล้อมรอบพระองค์อยู่จนกว่าพระยาเวห์จะทรงปราบปรามศัตรูให้อยู่ใต้ฝ่าพระบาทของพระองค์แต่บัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงทำให้ข้าพเจ้าได้หยุดพักรอบด้านปฏิบัติซึ่งทำเหตุร้ายก็ไม่มีฉะนั้นข้าพเจ้าจึงประสงค์จะสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าดังที่พระยาเวห์ได้ตรัสไว้กับดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้าว่าบุตรชายของเจ้าผู้ที่เราตั้งไว้บนบัลลังก์แทนเจ้าจะสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของเราฉะนั้นบัดนี้ ขอท่านสั่งให้ตัดต้นไม้สนสีดาจากเลบานอนเพื่อข้าพเจ้าและข้าราชการของข้าพเจ้าจะสมทบกับข้าราชการของท่านข้าพเจ้าจะมอบเงินค่าจ้างข้าราชการของท่านแก่ท่านตามที่ท่านตั้งไว้เพราะท่านทราบแล้วว่าท่ามกลางเรานี้ไม่มีใครรู้จักตัดต้นไม้เหมือนชาวไซดอนต่อมาเมื่อฮีรามได้ยินพระดำรัสของโซโลมอนท่านก็ชื่นชมยินดียิ่งนักและว่าสาธุการแด่พระยาเวห์ในวันนี้ผู้ประทานบุตรชายที่มีปัญญาคนหนึ่งแก่ดาวิดให้อยู่เหนือชนชาติใหญ่นี้และฮีรามก็ใช้คนไปยังโซโลมอนและทูลว่าข้าพเจ้าทราบว่าข่าวที่ท่านส่งไปยังข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าพร้อมจะทำตามที่ท่านปรารถนาในเรื่องไม้สนสีดาและไม้สนสามใบข้าราชการของข้าพเจ้าจะนำไม้ลงมาจากเลบานอนถึงทะเลและข้าพเจ้าจะผูกแพล่องตามทะเลถึงที่ที่ท่านจะกำหนดให้และข้าพเจ้าจะให้พวกเขาแก้แพนั้นขอท่านมารับเอาและขอท่านส่งเสบียงอาหารแก่วังของข้าพเจ้านี่ก็สมประสงค์ของข้าพเจ้าแล้วฮีรามจึงได้จัดส่งไม้สนสีดาและไม้สนสามใบแก่โซโลมอนตามพระประสงค์ทุกประการและโซโลมอนก็ได้ประทานข้าวสาลีให้เป็นอาหารแก่วังของฮีราม สองพัน ตันและน้ำมันบริสุทธิ์ สี่พัน ลิตรโซโลมอนประทานอย่างนี้แก่ฮีรามทุกปีและพระยาเวห์ประทานสติปัญญาแก่โซโลมอนดังที่ทรงสัญญาไว้และมีสันติภาพระหว่างฮีรามกับโซโลมอนและทั้งสองก็ทำสนธิสัญญากันพระราชาโซโลมอนทรงเกณฑ์คนงานโยธาจากอิสราเอลทั้งหมดคนที่ถูกเกณฑ์มีจำนวน สามหมื่น คนและพระองค์ทรงใช้เขาทั้งหลายไปยังเลบานอนโดยผลัดเปลี่ยนเวรผลัดละ หนึ่งหมื่น คนต่อเดือนพวกเขาจะอยู่ที่เลบานอนเดือนหนึ่งและอยู่บ้านสองเดือนอโดนีรามผู้ดูแลงานโยธาโซโลมอนมีคนขนของหนัก เจ็ดหมื่น คนและคนสกัดหินในเทือกเขา แปดหมื่น คนนอกจากนี้ยังมีข้าราชการผู้ใหญ่ของโซโลมอนอีก สามพันสามร้อย คนเป็นผู้ดูแลงานและเป็นหัวหน้าดูแลประชาชนผู้ปฏิบัติงานพระราชาทรงบัญชาและเขาทั้งหลายก็ได้สกัดก้อนหินล้ำค่าออกมาเพื่อวางรากฐานของพระนิเวศด้วยหินที่แต่งแล้วดังนั้นคนงานก่อสร้างของโซโลมอนคนงานก่อสร้างของฮีรามและชาวเกบาลก็ตระเตรียมไม้และหินเพื่อสร้างพระนิเวศพันธสัญญาใหม่ลูกาบทที่ยี่สิบคำถามระหว่างผู้ผู้นำกับพระเยซูวันหนึ่งขณะที่พระองค์กำลังสอนผู้คนในบริเวณพระวิหารและประกาศข่าวประเสริฐอยู่บรรดามหาปุโรหิตอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติพร้อมกับผู้ผู้ใหญ่ได้มาพบพระองค์คนเหล่านั้นพูดว่าช่วยบอกเราเถิดว่าท่านกระทำสิ่งเหล่านี้ด้วยสิทธิอำนาจอันใดและใครให้สิทธิอำนาจนี้แก่ท่านพระเยซูตอบว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่จะถามท่านเช่นกันจงตอบเราเถิดบัพติศมาของยอห์นมาจากสวรรค์หรือมาจากมนุษย์เขาทั้งหลายปรึกษากันพลางพูดกันเองว่าถ้าพวกเราพูดว่ามาจากสวรรค์ท่านจะถามว่าทำไมท่านจึงไม่เชื่อเขาแต่ถ้าเราพูดว่ามาจากมนุษย์ผู้คนก็จะขว้างเราเพราะพวกเขาเชื่อว่ายอห์นเป็นผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าดังนั้นเขาจึงตอบว่าพวกเราไม่ทราบว่ามาจากไหนพระเยซูกล่าวกับเขาว่าเราก็ไม่บอกท่านเช่นกันว่าเรากระทำสิ่งเหล่านี้ด้วยสิทธิอำนาจอันใดอุปมาเรื่องผู้เช่าสวนองุ่นพระองค์กล่าวเป็นอุปมาให้ผู้คนฟังว่าชายคนหนึ่งปลูกสวนองุ่นไว้เขาให้ชาวสวนคนอื่นเช่าและก็เดินทางไปต่างประเทศเป็นเวลานานเมื่อถึงเวลาเกี่ยวผลเขาก็ส่งคนรับใช้คนหนึ่งไปหาคนเช่าสวนเพื่อให้เขาแบ่งสวนปันผลจากสวนบ้างแต่คนที่เช่าสวนกลับทุบตีและก็ไล่เขากลับไปมือเปล่าชายเจ้าของสวนจึงส่งคนรับใช้อีกคนไปแต่คนเช่าสวนก็ทุบตีเขาลบหลู่เขาและส่งเขากลับไปมือเปล่าเช่นกันก็ยังส่งคนที่สามไปซึ่งก็รับบาดเจ็บและถูกไล่กลับไปเช่นกันเจ้าของสวนองุ่นพูดว่าเราจะทำอย่างไรดีเราจะส่งลูกชายที่รักของเราไปพวกเขาคงจะนับถือ ลูกคนนั้นแต่เมื่อพวกคนเช่าสวนเห็นเขาก็พูดกันว่าคนนี้เป็นทายาทช่วยกันฆ่าเขาเถิดเผื่อว่ามรดกจะได้ตกเป็นของเราและเขาทั้งหลายก็โยนลูกคนนั้นออกจากสวนองุ่นและฆ่าเขาเสียและเจ้าของสวนองุ่นจะทำอย่างไรกับพวกเขาเล่าเขาจะมาฆ่าพวกคนเช่าสวนเหล่านั้นและยกสวนองุ่นให้แก่คนอื่นๆไปเมื่อผู้คนได้ยินเรื่องนี้จึงพูดกันว่าขออย่าได้เป็นเช่นนั้นเลยพระเยซูมองจ้องพวกเขาและถามว่าแล้วสิ่งที่บันทึกไว้มีความหมายว่าอย่างไรศิลาที่พวกช่างก่อสร้างทิ้งได้กลายเป็นศิลามุมเอกใครที่ล้มลงบนศิลานี้จะแตกหักกระจายเป็นชิ้นๆแต่หากเมื่อศิลานั้นล้มทับผู้ใดแล้วผู้นั้นก็จะแหลกเป็นผุยผงไปพวกอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติและมหาปุโรหิตทราบว่าพระองค์กล่าวอุปมานี้เพื่อกระทบพวกเขาคนเหล่านั้นใคร่จะจับกุมพระองค์เสียทันทีแต่ยังเกรงผู้คนที่อยู่รายรอบพระองค์คำถามเรื่องการเสียภาษีพวกเขาได้ส่งพวกสอดแนมโดยทำทีเป็นคนซื่อมาคอยเฝ้าพระเยซูอย่างใกล้ชิดโดยหวังว่าจะจับผิดคำกล่าวของพระองค์เพื่อส่งให้กับผู้ว่าราชการผู้มีอิทธิพลและมีสิทธิอำนาจพวกสอดแนมจึงได้ซักถามพระองค์ว่าอาจารย์พวกเราทราบว่าท่านพูดและสั่งสอนในสิ่งที่ถูกต้องท่านไม่แสดงความลำเอียงเลยแต่สั่งสอนในวิถีทางของพระเจ้าตามความจริงถูกต้องตามกฎหรือไม่ที่เราจะเสียภาษีให้แก่ซีซ่าพระองค์อย่างรู้ถึงเล่ห์เหลี่ยมของพวกเขาจึงตอบว่าให้เราดูเหรียญเดนาริอันเถิดรูปและคำจารึกนี้เป็นของใครเขาทั้งหลายตอบพระองค์ว่าของซีซ่าพระองค์จึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นแล้วสิ่งที่เป็นของซีซ่าก็จงให้แก่ซีซ่าและสิ่งที่เป็นของพระเจ้าก็จงให้แด่พระเจ้าเขาทั้งหลายไม่สามารถระบุข้อผิดพลาดของพระองค์ต่อหน้าประชาชนได้และก็ประทับใจในคำตอบของพระองค์ด้วยจึงนิ่งไป จบการอ่านพระคัมภีร์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พระเจ้าอวยพรครับ